สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับยายเต้ นะคะ วันนี้ เราก็จะมาอัน หยิบอัน หยิบอันจองใส่ผ้าตูก ขันโตกใหญ่
ปลากระตูกใหญ่
เรามาทำกันเลย
อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็จะมีจองค่ะขั้นตอนแรก
กับผ้าตูนี่ผ้าตู
แล้วก็แม็กแล้วก็กรรไกรแล้วก็ลูกแม็ก เข้ามาเป็นวิธีการเฮ็ดมันกันเลยค่ะ จองกับที่ห้าสิหายพี่น้อง
ตอนนี้ก่อน
ถ้าเจ้าพี่น้องไม่ถือใจกัน แล้วก็จะพับอย่างนี้นะคะพี่น้อง พับกลาง ใครผู้ใดผ่านพับกลางกันกายระยะลูก อันนี้สิสอนผู้เรียนผู้เป็น อืม
อืม
อืม แล้วก็
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้เราก็พับเข้ามา เห็นไหมมันก็จะมีช่องกลางอยู่ที่นี่แล้วก็หนีบเข้าไป หนีบเข้าไปแล้วเราก็จะแม็ก จะแม็กอยู่นี่ก็พี่น้องเจ้าใช่บ่ได้อยู่ ก็จะหนีบอยู่ง่ายๆดิ อ้าวบัดนี้ห้องเรียบเลย ห้องจูบอยู่พี่น้อง ห้องกระเสือมาใจเบิ่งว่ามันพ่อบ่ มันก็จะงัดลงหัว อืมกูบอกเลย เนี่ยค่ะมันเหนียนเด้อ เราก็จะงัดใส่เลยนะคะ นี่พอดีเลยนะ ถ้ากระเสือเอาตัวนี้ไม่คือไว้ถ้ากระสือซุปไปตัวทั้งหลัง เนี่ยไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ประเทศสมบูรณ์